หากพูดถึงการมอบทุนการศึกษาให้พระสงฆ์หลายคนก็อาจจะนึกถึงภาพการทำบุญ การส่งเสริมศาสนาธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเบื้องหลังเรื่องนี้มันคือยุทธศาสตร์ระดับชาติที่เชื่อมโยงศาสนา การเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้าไว้ด้วยกันอย่างแยบยลแล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังโครงการที่เรียกว่า กองทัพธรรมทางปัญญากันครับ เอาละครับ นี่คือแผนที่เราจะค่อยๆเดินตามไปทีละขั้น เราจะเริ่มจากเหตุการณ์ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ ค่อยๆ แกะรอยไปดูพิมพ์เขียวที่ซ่อนอยู่ ไปจนถึงภาพใหญ่ว่าทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบในระดับภูมิภาคยังไง และอนาคตของเครือข่ายนี้จะเป็นแบบไหน กับจุดเริ่มต้นของแผนการที่ยิ่งใหญ่นี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในวัดหรือในสถานศึกษาทางศาสนาที่ไหน แต่กลับเริ่มต้นขึ้นใจกลางเมืองหลวง ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่กรุงเทพนี่เอง เหตุการณ์สำคัญที่ว่านี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ที่โรงแรม เอส ดี Avenue กรุงเทพมหานคร วันนั้นมีพระภิกษุจากรัฐชานประเทศเมียนมามากว่า หนึ่งร้อย รูปมารวมตัวกัน เพื่อรับมอบทุนการศึกษาสำหรับเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาที่ประเทศไทย คำถามที่ตามมาก็คือ เอ นี่มันเป็นแค่พิธีมอบทุนการศึกษาทั่ว ๆ ไปจริง ๆ เหรอ หรือว่านี่เป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง ที่ซ่อนยุทธศาสตร์อะไรที่มันใหญ่กว่านั้นเอาไว้ เอาละครับ เรามาดูกันว่าเบื้องหลังทุนการศึกษาเหล่านี้ มันมีพิมพ์เขียวอะไรซ่อนอยู่ แล้วหน้าตาของแผนการสร้างชาติ และศาสนาผ่านการศึกษาที่ว่านี้ มันเป็นยังไงกันแน่ คือเป้าหมายหลักของโครงการนี้ไม่ใช่แค่การสร้างคนเก่งๆ แค่ไม่กี่คนนะครับ แต่การสร้างสิ่งที่เรียกว่ามวลชนวิกฤตทางปัญญา หรือ critical mass ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ก็คือ การสร้างกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถให้มีจำนวนมากพอ มากพอที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมของตัวเองได้จริง ๆ แล้วแผนที่ว่าเนี่ยเขาวางไว้เป็นระบบมากเลยนะครับ แบ่งเป็น สาม ระดับชัดเจนเลย คือกลุ่มที่เรียนจบปริญญาตรีก็จะกลับไปเป็นพนักนักพัฒนาตามชุมชนต่างๆ ส่วนระดับปริญญาโทก็จะกลายเป็นแกนหลักของอาจารย์และนักวิจัย และสุดท้าย ระดับปริญญาเอกจะก้าวขึ้นไปเป็นนักยุทธศาสตร์ และผู้บริหารระดับสูง โอ้โห นี่มันคือการสร้างระบบนิเวศทางปัญญาทั้งระบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้มันชัดเจนมากครับว่านี่คือยุทธศาสตร์ที่ตั้งใจใช้ การพัฒนาคนเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างชาติและศาสนาไปพร้อม ๆ กันเลย แล้วใครล่ะ ที่เป็นผู้เล่นหลักในยุทธศาสตร์นี้ เรามาดูโครงสร้างความร่วมมือกันดีกว่าครับ ว่ามีสถาบันไหนบ้าง แล้วแต่ละแห่งมีบทบาทอะไร ผู้เล่นหลักๆ ในเครือข่ายนี้ก็จะมี สาม สถาบันครับ ที่ทำงานร่วมกันข้ามพรมแดนเลยก็คือ มหาวิทยาลัยพุทธศาสนารัฐฉาน หรือ เอส เอส บี ยู ที่เมียนมา แล้วก็มหาวิทยาลัยสงฆ์อีก สอง แห่งในฝั่งไทยก็คือ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร และมหามงกุฎราชวิทยาลัย หรือมมร ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง ส่วนบุคคลสำคัญที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ ก็คือศาสตราจารย์ ดรพระคำหมาย ธรรมสามิ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยพุทธศาสนารัฐฉาน หรือ เอส เอส บี ยู ครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ของไทยทั้งสองแห่งเนี่ย เขาไม่ได้ทำงานซ้ำซ้อนกันนะ แต่มีบทบาทที่ต่างกัน และส่งเสริมกันอย่างชัดเจน อย่างมจร ก็จะเน้นไปที่เรื่องการบริหารวิปัสสนา ส่วนมมร ก็จะเน้นด้านภาษาบาลีสันสกฤต และโมเดลการบริหารมหาวิทยาลัย คือแบ่งงานกันลงตัวมาก แล้วทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่แค่คุยกันเฉยๆนะครับ มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู เป็นทางการเลย แน่นอนว่าความร่วมมือทางวิชาการระดับนี้ มันย่อมสร้างแรงกระเพื่อมที่ไปไกลกว่าแค่ในรั้วมหาวิทยาลัยแน่ๆครับ มันส่งผลกระทบไปถึงเรื่องการทูต วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งความมั่นคงในภูมิภาคเลยทีเดียว ในแวดวงวิชาการเขาเรียกยุทธศาสตร์แบบนี้ว่า การทูตพุทธศาสนาครับ มันคือการใช้ศาสนาและการศึกษาเป็นเครื่องมือในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์หรืออำนาจละมุน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ พูดง่ายๆ คือ เป็นการสร้างอิทธิพลผ่านความน่าดึงดูดทางวัฒนธรรมและแนวคิด แทนที่จะใช้กำลังบังคับนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเลยกว้างมากๆเลยครับ ตั้งแต่การสร้างผู้นำรุ่นใหม่ให้กลับไปพัฒนารัฐฉาน การเสริมซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย ไปจนถึงการช่วยส่งเสริมเสถียรภาพและความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน หรือแม้แต่การฟื้นฟูวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ด้วย คำถามต่อมาก็คือ แล้วก้าวต่อไปของกองทัพธรรมทางปัญญานี้จะเป็นอย่างไร อนาคตของเครือข่ายที่ทรงพลังนี้จะเดินไปในทิศทางไหนต่อ สิ่งสำคัญคือบัณฑิตเหล่านี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่ผู้รับทุน หรือเป็นนักวิชาการธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พวกเขาถูกมองว่าเป็นกองทัพธรรมทางปัญญา ที่มีภารกิจสำคัญในการกลับไปฟื้นฟูสังคมของตัวเอง ซึ่งวิสัยทัศน์ในอนาคตก็คือการทำให้ความร่วมมือนี้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ เช่น การทำวิทยานิพนธ์ร่วมกันในประเด็นที่เชื่อมโยงกันอย่างประวัติศาสตร์ไทยไทยใหญ่ หรือการสร้างสมาคมศิษย์เก่าที่แข็งแกร่ง เพื่อเป็นเครือข่ายสนับสนุนกันในระยะยาว และนี่คือคำถามสำคัญที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ครับ ว่าเมื่อกองทัพธรรมทางปัญญารุ่นใหม่เหล่านี้ กลับไปยังบ้านเกิดของตัวเอง พวกเขาจะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญที่กำหนดอนาคตของรัฐฉาน และอาจจะรวมไปถึงอนาคตของทั้งภูมิภาคลุ่มน้ำโขงได้อย่างไร นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับว่าพลังของการศึกษานั้น มันไปได้ไกลและยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลยทีเดียว